Sometimes I believe I can fly. Sometimes I just cry. Sometimes I just can't stop. What's up? What's up? Sometimes I believe I can fly.
อ้าวคุณผู้ชมครับ วันนี้เราสองคนนะครับ พาคุณผู้ชมมาสวยเป๊ะเวอร์กันที่มีโชคพลาซ่าจังหวัดเชียงใหม่เจ้าเอ
ใช่ เจียงใหม่เจ้า
อ
เรามาสัมภาษณ์ผู้บริหารศูนย์จำหน่ายเครื่องสำอาง MTI จังหวัดเชียงใหม่ ร้าน Rich Rich
อืม
Beauty and Health แล้วก็
ครับผม
สัมภาษณ์นักเรียนแต่งหน้าเจ้าสาวด้วย
เอาเป็นว่ามาทีเดียวเนี่ย สวยเป๊ะเวอร์กันได้หลายแบบหลายอย่างเลยเดียวใช่ไหมครับ
แน่นอนสุขาเรื่องเวอร์เป็นเรื่องของเรา
<laughs> ถ้างั้นเราไปดูอะไรเวอร์เวอร์ดีกว่าครับ
ก็ไปดูนี่ ห้องอบรม
อ๋อครับ
ใหญ่โตมโหระทึกและ Rich Rich Beauty and Health อยู่ตรงนี้
อ๋อถ้างั้นเราไปดูกันดีกว่าครับ
ไป
ตามมาเลยครับ
อะไรยังไง
โอ้โห นี่มาตัวเป็นๆเลย
มีหุ้น <laughs> นี่
นี่เลย ว้าว
บริการ skincare treatment
มีอบรมด้วย
อบรมสอนแต่งหน้าบริการแต่งหน้าทำผม
ครับ
Business Center
เออ
อ่ะ มาดูนี่
เต็มที่ครับผม นี่เลย โอ้โห นี่คือทั้งหมดของ MTI เลย
ถูก
ครับผม
อยากลองเชิญ
ลองได้เลยใช่ไหมครับ
ลองทุกอย่างก่อนจะใช้ต้องลอง
เออ
เคยลองอะไรไหม
ยังไม่เคยลองอะไรเลย
ต้องลองค่ะ
ต้องลองเลย แล้วก็ไม่มีแค่นั้นใช่ไหมพี่ นี่เลย
จะซื้ออะไรไปฝากใครไหม
ไม่ใช่แค่นั้นนะ นี่ราคาช่วงแนะนำ
อืม
นี่ อันนี้ไหนลองโพสสิครับ โพสโพสเธออ่า
อ๋อยฝนตก
อันนี้ก็คือเป็นแป้งใช่ไหมครับผม
เดี๋ยวเรา แป้งของจอย
อ๋อ
รองพื้นจอย แป้งฝุ่นแป้งเค้ก
นี่
เดี๋ยวเราไปดูห้องอบรมข้างบนกัน
อ่ะ ได้ครับผมงั้นไป
ไป
อ๋อ นี่ร้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่ ใหญ่มาก
ทุกคนสอบผ่านค่ะ เออ
ข้างในกำลังมีพิธีรับวุฒิบัตรไปดูกันไหม
อ้าว จริงเหรอครับ ไปดูกันเลยครับ
นางแบบชิดๆนิดนึง อ่า ใกล้ชิดใกล้ชิด
เข้ามาแล้ว ดูเลย
ใกล้ชิดนะคะ โอเค เชิญค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบ
เป็นมือใหม่อะ
สู้ๆ
เขาเงินเยอะมีการส่งผลเขาเยอะ
เมื่อกี้ก็เห็นบรรยากาศการรับประกาศนียบัตรไปแล้วแล้วก็วันนี้เราจะมีถ่ายหนังสือแฮร์คือนักเรียนที่มาเรียนกับเราเนี่ย
อ่าใช่ครับ
ก็ได้ลงที่นิตยสารแฮร์เพื่อโปรโมทร้านด้วย
อ๋อ
แล้วก็มีสัมภาษณ์หนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่แบบว่าฮอตฮิตที่สุดในเชียงใหม่
ซึ่งตอนนี้ข้างหลังเขากำลังเตรียมตัวกันอยู่
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักเรียนกันว่า มาจากไหนกันบ้างทำไมมาเรียนทำไมถึงมานะมานีอุตสาหะวิริยะ
อืม อ่า ได้เลยครับถ้างั้นเราไปพูดคุยกับเขากันดีกว่าครับ
เนาะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกตาลค่ะ
คุณลูกตาล
ครับผม
ค่ะ
อยากจะอืม
ทำอะไรอยู่เอ่ย
ปกติแล้วทำงานโรงแรมค่ะ ตอนนี้เป็น
ค่ะ
Operation Manager ของ Naritaya Resort and Spa นะคะ อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ MTI เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงและได้ยินมานาน แล้วก็ที่สำคัญตอนตอนแต่งงานใช้แบรนด์ MTI แล้วประทับใจมากค่ะ
นี
คุณพระแต่ง่งานแล้วนะคะ
อ่ายังสวยปิ๊งอย่างนี้เลย
แต่ว่าก็ยังสวยปิ๊งอยู่เลย ทีนี้เรียนแล้วเนี่ยคิดว่าเอาไปทำอะไรบ้าง
ก่อนอื่นเลยนะคะก็ปรับปรุงเรื่องการแต่งหน้าของตัวเองก่อนขั้นต้น
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สิ่งที่คิดว่าน่าจะทำได้ก็คืออาจจะช่วยเหลือเพื่อน แล้วก็พี่ๆน้องๆนะคะที่มาขอให้แต่งหน้าให้ เพราะว่าปกติเป็นคนแต่งหน้าไปทำงานอยู่แล้วด้วยอาชีพนะคะ ก็จะมีคนมาขอให้แต่งหน้าให้บ่อยๆ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ คิดจะรับจ็อบแต่งหน้าเป็นอาชีพเสริมไหม
อ่า
ในในอนาคตก็ไม่แน่นะคะ
นี่
แต่ว่าความรู้ที่อาจารย์สถาบัน MTI ให้สามารถต่อยอดได้ทีเดียวเลยค่ะ
อืม
คือจะถามเหมือนกันว่าจากที่เราไม่มีพื้นฐานเลย ไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ย สิ่งที่เรียนไปสามวันเนี้ยคิดว่าได้อะไรบ้าง
อันแรกเลยนะคะที่ประทับใจที่สุดคือ MTI สอนตั้งแต่สอนให้เราเป็นช่างแต่งหน้าที่มีจรรยาบรรณ
ครับ อืม
นะคะทำยังไงถึงเป็นช่างแต่งหน้าที่ดี
อืม อืม
ครับ
ค่ะ แล้วก็ด้านของเทคนิคอาจารย์ให้หมดทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าปัญหารูปหน้า
อืม
ปัญหาผิวมาเป็นยังไงเราสามารถแก้ได้หมด
ครับ
นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจคือแนวการแต่งหน้าของ MTI เป็นแนวที่ทันสมัยทนสมัย
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่ฉุดฉาดเป็นธรรมชาติค่ะ
แล้วขอถามนิดนึงครับว่ามาเรียนแต่งหน้าตัวเองหรือว่ามาลงคอร์สเพื่อแต่งหน้าเจ้าสาวแบบที่มีอบรมในวันนี้ฮะ
มาเริ่มเรียนอบรมแต่งหน้าเจ้าสาวเลยค่ะ ไม่ไม่ได้ลงคอร์สแต่งหน้าตัวเองก่อน
โอ้โหก็แปลว่า advance มาเลย ข้ามขั้นมาแต่งหน้าเจ้าสาวเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ดูเหมือน Amazing แต่จริงๆ ที่ Amazing มากกว่าคืออาจารย์ค่ะ ต่อให้เราไม่มีพื้นฐานมานะคะ
อืม
แล้วก็มาเรียนแต่งหน้าเจ้าสาวเลย อาจารย์ก็ปูพื้นฐานให้ตั้งแต่วันแรก
ขอบคุณมาก ๆ แล้วถ้ายังไงถ้ามีโอกาสในอนาคตคงได้เห็นช่างแต่งหน้า
ครับผม
นะคะ ที่เป็นมืออาชีพอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ แบบพี่ท่านนี้นั่นเองนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะขออ้อมหลังนิดนึงไม่ได้รอท้องอุ้ยทายโทษค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๊บนะคะ ชื่อเบญจทิพย์พลสิมมาจากจังหวัดเลยค่ะ
มาจากเลย
จังหวัดเออหวัดเลย
เลยเดินทางมากี่ชั่วโมงอะไรยังไงครับเนี่ย
เดินทางมาหกชั่วโมงค่ะ
หกชั่วโมงเพื่อมาเรียนแล้วก็อบรมแต่งหน้า
เรียนแต่งหน้าใช่ค่ะ
แอบถามก่อนนะ
ครับ
ทราบข่าวได้ยังไงอยู่ถึงเลย
อืม
ทราบข่าวได้ยังไงนะคะ จิ๊บจะติดตามเพจของ MTI Training ตลอดใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อครับผม
เพราะว่าชอบ
อืม
ค่ะ
เฮ้ย
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนเชียงใหม่อ่ะมีค่ารถค่าเดินทางที่พักต่างๆโอ้ทำไมอ่ะ
แถมเดินทางเมื่อกี้อีกตั้งหกชั่วโมงเนี่ย นานมากเลยนะฮะ
ค่ะเอ่อคือจิ๊บจะคือตั้งใจอยากจะมาเรียนอยู่แล้วก็คือถามพวกพี่ๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะที่อยู่เอ่อ MTI อะค่ะว่าจะมีจัดที่ไหนบ้าง
อืม
อย่างเช่นเดือนที่แล้วจัดที่สุพรรณ
ครับ
อืม
อืมจิ๊บก็ว่าจะตามไปที่สุพรรณแต่พอดีติดงานนะคะก็เลยไม่ได้ไป
อืม อันนี้ก็คือลงตัวเป๊ะ
เป๊ะ
อ่า
มาเลย
ไม่มีงานก็เลยโอเคเลยปิดร้านมาเลยค่ะ
เวลาได้ตารางได้ เพราะฉะนั้นหกชั่วโมงเป็นไงครับ
ไม่ใช่ปัญหาไม่มีประเด็น
ไม่ใช่ปัญหา เออ
เดี๋ยวดักเดินทางยังไงอ่ะ
เออ
ก็เอารถมาเองค่ะ
นี
จากจังหวัดเลย
ขับรถมาคุณพระ
่ ใช่เลยฮะ
มากี่คนอ่ะ
มากับอ่าเพื่อนอีกสามคนค่ะ
อืม
มาเรียนด้วย มาเรียนด้วยกันป่ะ
มาเรียนด้วยค่ะ
มาเรียนด้วยกันด้วยนะฮะคุณ
มาเรียนด้วยกัน
โอ
ผู้ชม
้
และอย่างนี้จากการที่อบรมไปแล้วสิ่งที่ได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
สิ่งที่ได้เหรอคะสิ่งที่ได้ก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะบอกได้เลยว่าประทับใจค่ะ
อืม
ก็ปกติคือแต่งหน้าที่ร้านจิ๊บจะไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขรูปหน้ายังไงนะคะมาเรียนที่นี่ก็ได้ได้เยอะค่ะได้ปรับรูปหน้าได้แก้ไขว่าคนมีรูปหน้าอย่างนี้ต้องปรับยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีจัง
แล้วเป็นยังไงครับผมหลังจากที่เรียนแล้วคุ้มไหมครับ
คุ้มเกินคุ้มค่ะคอร์สตรงนี้สามพันบาทแบบหาที่ไหนไม่ได้จริง
อืม จริง
ๆจริงๆค่ะ
มีให้ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนด้วยนะ
ๆ เอ อ
ฉันเห็นอยู่
ครับผม และอย่างงี้อยากถามครับว่าได้อะไรในการแต่งหน้าหรือมาอบรมแต่งหน้าเจ้าสาวเนี่ยบ้างอะครับ
สิ่งที่ได้นะคะ คือได้ได้มิตรภาพอันดับแรกเลย
ครับ
ได้เพื่อนใหม่
อืม
ๆ ได้ความรู้ ที่จะไปเพิ่มพูนความสามารถของเรา
อืม
ค่ะ
อีกนิดหนึ่งคือร้องไห้แล้วนะครับเนี่ย ตื้นตันไงเห็นพี่เขาตื้นตันไง
ไม่แต่จะบอกว่าแต่จะบอกว่าคือระยะทางไม่ใช่อุปสรรค
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือด้วยความแน่วแน่แล้วก็ขับรถมา
ใช่
เออ ให้โฆษณาร้านดีกว่าร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
อืม
เบอร์โทรศัพท์นู่นนี่เผื่อคนที่อยู่จังหวัดเลยหรือใกล้เคียงจะได้ไปใช้บริการ
ครับ อา ใช่ครับผม
ค่ะ ร้านจิ๊บนะคะอยู่จังหวัดเลยนะคะ อยู่ข้าง CP Fresh Mart
ชื่อร้าน
อืม
ชื่อร้านจิ๊บ Beauty and Wedding ค่ะ
ค่ะ
นี่ ไปได้เลยนะครับผม
ไปได้ค่ะเบอร์โทรนะคะ
ค่ะ
0997705055 ค่ะ
Facebook IG พูดบอกไปเลยโลก
อา
Facebook ก็จิ๊บ Beauty and Wedding ค่ะ
ไปดูผลงานได้
นี่
ค่ะ
ไปกดไลก์ได้ แล้วก็กด follow ได้นะครับผม
ค่ะ
อา งี้อยากจะบอกต่อยังไงนะครับ กับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ว่าจะมาอบรมจะมาแต่งหน้า
เชิญชวน
อา เชิญชวนนิดหนึ่งครับ
ก็อยากจะชวนเพื่อนๆช่างแต่งหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นช่างเสริมสวยอยู่แล้วนะคะ อยากให้เข้ามารับสิ่งดีๆกับ MTI
ขออวยพรให้มีชื่อเสียงโด่งดัง มีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆนะคะ แล้วก็เจอที่ไหนก็ทักด้วยเพราะดิฉันจำไม่ได้จริง
อืม
ๆ
ค่ะ
พี่หน้าเปลี่ยนไหม
คนเยอะมาก อาจารย์ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ
นี
ว้าย่แล้วตรงนี้
ต้องการคำนี้
ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ยังมีอีกคนหนึ่งครับ นั่นคือนักเรียนผู้ชายนะครับผม เรามาสัมภาษณ์ท่านนี้กันบ้างดีกว่าครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่ามาจากพัทยา
อืม
ใช่ครับผมมาจากพัทยาครับผม
มาจากพัทยาเลย แบบว่าเดินทางมายังไงครับ จากพัทยาเลย
อ๋อก็จองตั๋วขึ้นเครื่องมาครับ
อันนี้ไฮโซนะคะ
นี่
เมื่อกี้ขับรถ อันนี้ขึ้นเครื่อง
เอ อ ครับผม
นึกว่ามีเจ็ตส่วนตัวมาจากพัทยา
นี่ แล้วอย่างงี้เดินทางมากี่คนครับเนี่ย
มาคนเดียวครับผม
อืม
มาคนเดียวครับ
บินเดี่ยวมาเพื่ออบรมแต่งหน้าที่นี่เลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวแอบถามนิดนึงว่าว่าทราบข่าวได้ยังไงว่าที่เชียงใหม่เขามีเปิด
อืม
อ๋อคือมีเพื่อนที่อยู่เชียงใหม่นะครับผมคือตอนแรกผมตั้งใจว่าผมจะเรียน
ค่ะ
M- MTI
ค่ะ
คราวนี้ผมก็เลยปรึกษาเพื่อนว่าจะเรียนที่ไหนคือตั้งใจ
อืม ค่ะ
ครับ
ว่าจะไปเรียนในกรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
นะครับพอดีเพื่อนในเชียงใหม่บอกว่าที่นี่มีคอร์สมีโปรโมชั่นอะไร
อืมอืมอืม
อืม
ราคานี้เราฟังเลยตกใจครับตอนแรก่ใช่ครับว่า
นี ครับ
ไม่น่าจะมีโปรโมชั่นในราคานี้ซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่าในกรุงเทพมันไม่ใช่หลักพันใช่ไหมครับไปหลักหมื่นอ่า
ใช่ค่ะ ใช่
นั่นแหละครับก็เลยคิดค่าเครื่องค่านู่นค่านี่แล้วคือคุ้มครับผม
ก็คือยังถูกกว่า
ยังถูกกว่าใช่ครับ
เออ สวยเป๊ะเวอร์ แล้วก็คุ้มเกินคุ้มอีก
ใช่
ต้องต้องแอบถามนิดนึงว่าได้อะไรบ้างจากสามวันใช่ปะสาม
ใช่ไหมครับ ครับ
ใช่ครับสามวันครับ
วันที่เรียน
คือตอนแรกถามว่าแต่งได้ไหมพอแต่งได้นะครับแต่
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้แต่งเป็นแต่สิ่งที่ได้จากตรงนี้คือพื้นฐานแน่นๆเลยครับ
อืม อืม
ถ้าเรามีพื้นฐานที่ดี
ค่ะ
มาถูกทางคือมันก็จะสร้างคุณภาพของงานขึ้นมาใช่ไหมครับมันก็ทำให้เราเอ่อมั่นใจแล้วก็มีผลงานที่ดีขึ้นอย่างสามวันที่ผ่านมาเราก็มีการรู้สึกว่าเราได้ปรับได้แก้ได้รู้จักโครงหน้า
อืม ครับ
อืม
เอ่อซึ่งนางแบบผมก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกเหมือนกันก็
ครับ
ก็ได้รู้จักปรับแต่งรูปหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมและอยากจะฝากบอกอะไรถึงท่านผู้ชมที่ดูอยู่ครับว่าเขาอยากจะมาอบรม และเขาก็อยู่ไกลเหมือนกันเนี่ย จะทำยังไงดี เพราะว่าคิดไปคิดมาจะไปหรือไม่ไปดี
อืม
จะบอกเขาไงดีครับ
สำหรับผมนะครับการเรียนการศึกษานะครับถ้าเกิดว่าเรานั่งอยู่ที่ที่อยู่กับที่ใช่ไหมครับห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวันผ่านไปมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเรารู้ว่าที่ไหนสามารถให้ศึกให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้เราก้าวไปเราเดินไปแล้วเราก็จะถึงจุดหมายครับผมแต่ถ้าเราอยู่ที่มันไม่เกิดอะไรแน่นอนครับก็อยากให้ทุกคนที่คิดอยากจะทำอยากจะเรียนหรืออยากจะประสบผลสำเร็จก็ต้องก้าวเข้ามาศึกษาครับผม
อืม อ๋อ
เดี๋ยวให้โอกาสโปรโมทร้าน
ก็ผมอยู่ที่พัทยานะครับก็เป็นร้านชื่อร้าน Make Up Salon ครับผม
จ้ะ
ก็
อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ตรงพัทยากลางตรงข้ามกับบิ๊กซีเลยครับซอยอนุโลไทยครับผม
ค่ะ อืม
ใช่ครับส่วน Facebook ก็คือ Make Up Salon ตรงๆเลยครับตรงตัวครับ
ค่ะ
อ่า
ผม
นี่ครับซาลอน
ใครที่อยู่พัทยาไปใช้บริการกันได้
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์บอกได้นะ เผื่อมีคนโทรไปจองคิว
อ่า
ครับผม087ครับผม693 1655ครับผม
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขออวยพรให้มีลูกค้าเยอะๆ มีชื่อเสียงโด่งดัง
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดมีโอกาสก็เรียนเพิ่มเติมได้อีก
เอ้ยระหว่างที่พี่ปุ๋ยกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะครับ เราไปสัมภาษณ์นักเรียนที่เรียนในอบรมในคลาสนี้กันดีกว่าครับ
อยู่ก็เปิดไกลๆต้องนั่งรถเดินทาง
ถ้าเรามาเริ่มกันที่ผู้ที่เรียนนิติกันดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรียนเนติบัณฑิตต่อค่ะ พอดีจบนิติมา แล้วก็กำลังเรียนต่ออยู่ค่ะ
อ่า ครับผมเรียนนิติศาสตร์มากำลังจะต่อเนก็สามารถมาเรียนแต่งหน้าได้
ใช่ ใช่ค่ะ
และคิดยังไงถึงมาเรียนแต่งหน้าที่เนี่ยครับ
รู้สึกว่าการแต่งหน้าตัวเองเป็นอะไรที่เราต้องใช้ทุกวันนะคะ แล้วก็มันเป็นการเสริมบุคลิกเราอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะสายอาชีพไหนก็ตาม เราคงต้องอยากจะดูดีในสายตาทุกคนเนาะ
อืมครับผมแล้วมาเรียนปุ๊บรู้สึกว่ามันยากไหมครับ
ใช่ ตอนแรกตอนแรกคิดว่ามันยากมากค่ะ คืออย่างที่บอกคือมันเป็นศิลปะ
อืม
อาจารย์แถลงให้บอกว่ามันเป็นศิลปะเราทำอะไรก็ตามมันไม่มีถูกหรือผิด
ครับ
มันมันเป็นมันเป็นเทคนิคของเราอะค่ะก็เลยเฟิร์นก็เลยแบบลงสีเวลาลงสีก็ลงไปเลย
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะแบบเออให้มันเหมือนกันก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วคุ้มไหมครับ สิ่งที่ได้จากการมาอบรม
คุ้มถือว่าคุ้มมากค่ะ เพราะว่านอกจากได้วิชาความรู้เนี่ยยังได้ทักษะอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบที่ที่ที่นอกจากการแต่งหน้าค่ะ เป็นการปรับบุคลิกภาพตัวเองการ
อืม
อยู่ร่วมกับคนอื่น ๆ มีพวกมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ขอขอบคุณมาก ๆ นะครับแต่ไม่ใช่สายนิติหรือว่าเรียนต่อเนแบบน้องเขาอย่างเดียวนะครับผมยังมีอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นคือสายเภสัชหรือว่าเป็นเภสัชกรอยู่นั่นเองถ้างั้นเราไปพบกับเธออีกคนหนึ่งดีกว่าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คือขายยาอยู่
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ และอย่างนี้มาอบรมแต่งหน้าด้วย
ใช่ค่ะ
อยากถามนิดนึงว่าแต่งหน้าตัวเองหรือว่าแต่งหน้าเจ้าสาวครับ
อ่าครั้งนี้มาอบรมทั้งสองคอร์สเลยค่ะ ครั้งแรกเริ่มจากการเรียนอ่าสนใจแต่งหน้าตัวเองก่อน
อืม เมื่อกี้บอกว่าความตั้งใจแรกคือมาเรียนแต่งหน้าตนเองหรือตัวเองใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วคิดยังไงอะครับผมถึงต่อคอร์สไปแต่งหน้าเจ้าสาวด้วย
อ่ารู้สึกว่าเนื้อหาที่นี่แล้วก็อาจารย์ที่เป็นทีมงานที่ฝึกอะค่ะเอ่อเขาใส่ใจแล้วก็ให้รายละเอียดในการเรียนค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราแต่งหน้าตัวเองได้แล้วเนี่ยเทคนิคอื่นๆในการแต่งหน้าเจ้าสาวเนี่ยน่าจะมีอะไรที่อ่าซับซ้อนมากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะการที่มาเรียนแบบนี้มันก็ไปต่อยอดการแต่งหน้าตัวเองให้เป๊ะขึ้นแล้วก็แต่งหน้าคนอื่นได้ด้วยอะค่ะ
อืม นี่
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทำให้ติดใจ
ใช่ค่ะ
เรียนคอร์สต่อไปนั่นเองใช่ไหมครับผมแล้วสิ่งที่ได้จากการอบรมแต่งหน้าเจ้าสาวมีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็จะได้เทคนิคต่างๆเยอะมากขึ้นที่เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคเชิงลึกในเชิงของช่างอะค่ะ
อืม
แล้วก็จรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพช่างด้วยค่ะทำให้รู้สึกว่าเอยอาชีพเมคอัพเนี่ยเป็นอาชีพที่มีคุณค่านะแล้วเป็นอาชีพที่แบบไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ยากนะถ้าเราอยากจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อาอย่างงี้ก็คิดอยากเปลี่ยนสายงานจากเภสัชกรมาเป็นช่างแต่งหน้าหรือว่าความสวยความงามหรือเปล่าครับ
อ๋อถ้ามีโอกาสก็อาจจะอ่าเป็นอาชีพเสริมค่ะ
นี่ เออครับผมอย่างงี้มาอบรมที่นี่คุ้มไหมครับ
คุ้มค่ามากค่ะ เกินที่คาดหวังไว้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะทำได้ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้คือเอ่อหลังจากที่เรียนเสร็จรู้สึกว่าเออสิ่งที่ได้กลับคืนมานี่มันคือคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ
นิดนึงตกลงมีหุ้นที่ห้างนี้ไหมฮะ เห็นป้ายตั้งแต่
เออตั้งแต่ป้ายหมุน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 มา
เจ้าของ เจ้าเจ้าของเขาใจดีมากค่ะ
เออ เนี่ยแบบนั่นก็ใช่ นี่ก็ใช่แล้ว
อา
เขาให้ MTI มายึดหัวหาที่นี่หมดแล้ว
ลงแบบ เออ ดีนะแม่แบบเลี้ยวเข้ามาแล้วเห็นเลย
ใช่ผมก็อยากอยากจะทราบครับว่าการอบรมของที่เนี่ยครับผมมีการอบรมเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ก็จะมีคอร์สเริ่มแรกก็คือคอร์สแต่งหน้าตัวเองนะคะสำหรับผู้ที่สนใจแต่งหน้ายังแต่งหน้าไม่เป็นเลย
ครับ
ก็คือเข้ามาเรียนได้เลยค่ะ เป็นคอร์ส3ชั่วโมงค่ะ ปกตินี่ถ้าไปเรียนที่กรุงเทพนะคะจะ 1,500 บาทค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราโปรโมชั่นช่วงเปิดร้านใหม่สาขามีโชคพลาซ่าก็จะจัดคอร์สเนี่ยราคาพิเศษสุดเหลือ 300 บาทค่ะ
อืมแล้วอย่างงี้มีการอบรมคือกี่วันครับแล้วก็มีผู้อบรมกี่คนครับเนี่ย
ค่ะ เอ่อคอร์สหนึ่งนี่ถ้าแต่งหน้าตัวเองนี่จะสามชั่วโมงค่ะ
ครับ
แล้วก็เราจัดมาเมื่อวันที่ 16-17 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อืม
รรอบเอ่อวันหนึ่งมีสองรอบ รอบหนึ่งก็รับประมาณ 12-15 ท่าน
อ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้เบียร์อยากรู้ครับว่าผู้ที่มาอบรมหรือว่ามาแต่งหน้าตัวเองอย่างเงี้ยครับต้องเป็นผู้ที่เคยเรียนมาก่อนหรือว่าไม่ต้องเรียนมาก่อนก็เข้ามาเรียนได้เลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อสำหรับการแต่งหน้าตัวเองเนี่ย ขอให้มีความสนใจแค่นั้นเองค่ะ
แค่นั้นพอ
แต่งหน้าไม่เป็นอะไรเลย คือทางอาจารย์วิทยากรเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
จะสอนเทคนิคการแต่งหน้าที่ดูดีดูสวยเหมาะกับบุคลิกของเรา
อืม
ให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาเนี่ยค่ะก็แต่งหน้าเป็นเลยค่ะ แค่ 3 ชั่วโมง เพราะเราจะดูได้มีเทคนิคในการดูแลผิวหน้าแล้วก็แก้ไขรูปหน้ายังไงเนี่ยค่ะอาจารย์ท่านจะสอนแล้วก็สอนเป็นค่ะ คือคือแต่งเป็นเลย ถ้าคอร์สแต่งหน้าเจ้าสาวนี่จะเป็นคอร์สสามวัน 24 ชั่วโมง
ครับผม
ปกติถ้าเราไปเรียนที่ที่กรุงเทพนะคะ จะคอร์สสามหมื่นบาท แต่ที่มาที่นี่ช่วงโปรโมชั่นเปิดร้านก็
นี่
3,000 บาท
โอ้โห
คุณพระ สามพันบาทผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนกับบัตรเครดิต
ไม่รู้จะหาอะไรที่คุ้มไปมากกว่านี้อีกแล้วใช่ไหมครับเออ
ใช่ค่ะเราก็อยากมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าค่ะเพราะว่าบางคนก็ถ้าจะไปเรียนที่กรุงเทพก็ไม่ค่อยสะดวก
ครับ
เรื่องที่พักเรื่องการเดินทาง
อืม
เราก็เลยจัดคอร์สอบรมที่นี่เลยอะค่ะ อย่างรอบเนี้ยค่ะก็จะมีลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัด
ครับผม
ค่ะทั้งพัทยาขอนแก่นเลยอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับ
ที่สนใจมามาเรียนที่นี่เลยอะค่ะเรารู้สึกว่าภาคภูมิใจดีใจที่ลูกค้าให้ความสนใจ
เรียกว่าเดินทางมาทั่วทุกหนแห่งเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้
มาเพื่ออบรมที่นี่
เมื่อกี้แอบไปถามไปคุยกับน้องๆ
ครับ
เขาบอกว่ารวมค่าเดินทาง รวมค่าที่พักแล้ว
ยังไงครับ
ยังคุ้ม
เออ
ยังคุ้มที่จะมาเรียนพัทยานี่นั่งเครื่อง
นี่
อย่างจังหวัดเลยหรืออะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับ ขับ
ขับรถหกชั่วโมง
รถมา หกชั่วโมงก็ยังมา
ค่ะ
ยังมา
ค่ะเพราะว่าการเรียนรู้เลยนะคะ
เออ
ความรู้ก็ติดตัวเราไปตลอดสามารถนำไปประกอบอาชีพ
ครับ
แล้วก็ดูแลตัวเองได้อะค่ะ
อืม
คุ้มค่าค่ะ ลงทุน 3,000 หรือว่า 6,000เนี่ยนะคะ รวมค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือว่าที่พักเนี่ย เราสามารถแบบถ้ารับงานไม่กี่ครั้งก็คุ้มแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วอยู่ต่างจังหวัด อยากจะรู้ว่ามีโชคพลาซ่าที่เชียงใหม่อยู่ตรงไหน
ค่ะ
คุณบุ๋มอยากจะแนะนำพวกเขายังไงบ้างครับ
ค่ะ มีโชคพลาซ่านะคะ อยู่ตรงวงแหวนรอบกลางค่ะ
อืม
ถ้าเราเดินทางมาจากสนามบินนะคะ ก็ผ่านมาทางอุโมงค์ลอดลอดผ่านมาทางพรอมินาดาค่ะผ่านมหาลัยพายัพแล้วก็ค่ะถัดไปก็คือตรงนี้เลยค่ะ มีโชคพลาซ่าค่ะ
นี่ใครอยากจะมาช้อปปิ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเอ่อเครื่องสำอาง
ค่ะ ปะ ค่ะความสวยความงาม
ความสวยความงามของ MTI
ค่ะบริการดูแลผิวหน้าค่ะ
นี่ มาได้นะครับ
มีครบค่ะ
จะลองทรีทเมนต์อะไรไหมวันนี้
อ๋อกะว่าเดี๋ยวจะลองอยู่สักทรีทเมนต์หนึ่งครับ เอ้ยแต่ผมสงสัยอยู่ว่าตรงเนี้ยครับเป็น shop สำหรับขายด้วยหรือเปล่าครับ เพราะเมื่อกี้เบเดินกับพี่ปุ๋ยมาข้างล่าง ก็มีขายของแล้วด้วยเหมือนกันฮะ
อ๋อ ข้างบนเนี่ยจะเป็น shop ที่ว่าบริการอย่างเดียวเลยค่ะข้างล่างจะเป็นส่วนขาย
ครับ
ข้างบนนี้จะเป็นห้องทรีทเมนต์นะคะ
อืม
ปกตินี่ก็จะเป็นจะมีเตียงนวดหน้าทรีทเมนต์แต่ตอนนี้คือมีการเรียนการสอนแล้วก็จะ
อ๋อ
มูฟห้องให้มาเป็นห้องที่มีการเรียนการสอนเข้ามาด้วยค่ะ
อ๋อ ครับผมเพราะเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นตามข้างหลังเนี่ยครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดเครื่องสำอางหรือว่าเป็นชุดทรีทเมนต์อันนั้นคืออะไรอะครับพี่บุ๋มครับ
ค่ะ ก็ลูกค้าจะซื้อเอ่อเครื่องสำอางจากข้างล่างนะคะของของร้านเรานะคะแล้วก็มาใช้บริการที่นี่ค่ะก็
ครับ ครับ และทีนี้เขาก็ฝากเอาไว้อย่างนี้แหละครับ
ฝากไว้เลยค่ะเราดูแลอย่างดีค่ะแล้วก็พอครั้งหน้าลูกค้าโทรมานัดว่าเอ่อจะเข้ามานะชื่ออะไรก็บอกไว้ทางพนักงานเราก็จะเตรียมไว้เลยค่ะพอมาถึงก็นวดหน้าได้เลยนวดหน้าเสร็จเรามีบริการแต่งหน้าให้ด้วยค่ะ
นี่ อืม นี่ อืม งั้นผมต้องจอง
เอาไว้สักชุดไหมฮะ
ซื้อไว้ซื้อเบียร์จะมาทำก็เดินทางมาเชียงใหม่เลยเนาะมีโชคพลาซ่า
ลงไปเปิดบินเลยค่ะ มาบ่อยๆลงไปเปิดบินเลย
ยินดีเลยค่ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่บุ๋มมากๆนะคร
ค่ะขอบัคุณค่ะค่ะ
บขอบคุณครับ
ชิวๆนะคะ ไม่ต้องแบบเกรงวันแม่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออเออเอออย่างนี้ให้
Sometimes I believe I can fly. Sometimes I just cry. Sometimes I just can't stop. What's up? What's up? Sometimes I believe I can fly.